สวัสดีครับทักทาย FC นะครับช่อง YouTube Saranrom Coin FC นะครับคลิปนี้มาเจอกันในช่วงแบ่งปันเหรียญนะครับผู้ชายขายเหรียญนะครับแบ่งปันเหรียญก็มากันเลยไปกันเร็วๆนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทผมส่งเป็น EMS นะครับมีไม่เยอะนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อก็ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ เอาเหรียญนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ พอดีเจอในกองเหรียญนะครับที่เคยเก็บไว้นะครับ เหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2559 นะครับก็ ดูเผินๆก็เหรียญปกตินะครับแต่ก็คือได้สภาพสวยนะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอบปลิ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้ขอบปลิ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เอา50 บาทแล้วกันนะครับ <laughs> ทักทายนะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยนี่เป็นขอบปลิ้นนะครับเนี่ย ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็คือเหมือนกับพวกเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับแต่ก็คือปั๊มเบี้ยวไม่เยอะนะครับเบี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นเบี้ยวเยอะกว่านี้ ก็หลายร้อยบาทเลยนะครับอันนี้ก็ให้ดูนะครับ นี่นะครับได้สภาพสวยนะครับเป็นเหรียญเบี้ยวนิดหน่อยนะครับปั๊มเบี้ยวนิดหน่อยแบ่งปัน50 บาทนะครับ มาทักทายกันนะครับ ถ้าเบี้ยวเยอะๆก็เล่นกันเป็นร้อยเป็นพันนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ ก็มีเวลานะครับมีเวลา <laughs> แล้วก็มีเหรียญก็มารีวิว นี่นะครับเอา50 บาทแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมมีเหรียญ เอาสยามมินก่อนแล้วกันนะครับ 5 บาทสยามมินผมได้มา1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้ผมซื้อมาจาก พ่อค้าในกลุ่มนะครับซื้อมาทำคลิปด้วยแล้วก็ แบ่งปันด้วยนะครับราคาอาจจะแรงกว่าปกติสักหน่อยนะครับเพราะว่าซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็อันนี้เป็น5 บาทสยามมินนะครับ นี่นะครับ5 บาทสยามมินก็คือเป็นเหรียญด้านก้อยแบบนี้ แล้วก็ด้านหัว จะมีตัวอักษรคำว่าสยามมินนะครับเดี๋ยวให้ความรู้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ อันนี้ปกติ ด้านหัวจะเป็นประเทศไทยนะครับ สภาพนี้ก็ไม่เกิน15 บาทนะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ แต่ว่า ด้านก้อยเหมือนกันนะครับพลิกมาดูด้านหัว เป็นสยามมิน แบบนี้หายากแล้วก็แพงกว่านะครับอันนี้เอาออกมาจากตลับเพื่อให้เห็นผิวให้เห็นสภาพเหรียญนะครับ เหรียญสวยนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับก็ใส่ตลับไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ5 บาทสยามมิน1เหรียญนะครับ แล้วก็5 บาทประเทศไทย1เหรียญนะครับอันนี้แบ่งเอาไปคู่เลยนะครับ คู่นี้900 บาทนะครับ <laughs> จะขาย950แต่ว่า900 บาทแล้วกันนะครับบวกกำไรบางๆนะครับเอาไป2เหรียญเลยนะครับ2เหรียญ900นะครับสยามมิน1เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญบล็อกธรรมดา1เหรียญนะครับ นี่นะครับรายการนี้900ส่ง50 EMS นะครับแล้วก็อันนี้ผมซื้อมาพร้อมกับสยามมินนะครับ ก็แบ่งราคาทุนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เหรียญมันเป็นเหรียญปี29นะครับแต่ก็คือ ยังไงอ่ะ มีบางท่านสอบถามมานะครับ มี2เหรียญนะครับ ให้ดูผิวก่อนนะครับ เหรียญนี้เหรียญแรกนะครับ เป็นช่อฟ้าสั้นนะครับไม่ใช่ช่อฟ้ายาวนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ <coughs> เหรียญที่1นะครับ เหรียญนี้ขาย300นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า พอดีแบ่งมาแพงนะครับ คู่นี้ผมซื้อมา700นะครับผมขายราคาทุนเลยนะครับขายอันเนี้ย300อันนี้ขาย300นะครับยังมีขาแว่นนะครับ อันนี้เหรียญ300นะครับดูก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้300นะครับ ปกติผมขายไม่ถึง300นะครับแต่ว่าเหรียญพอดีซื้อมาแพงนะครับ เหรียญนี้300นะครับ เหรียญนี้400เหรียญนี้สวยกว่านะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่า เขาทำความสะอาดมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหรียญนี้ดูดีกว่านะครับเหรียญนี้ ขาย400นะครับ ปี29ช่อฟ้าสั้นนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจก็สามารถ ติดต่อได้นะครับเน้นติดต่อทางไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ เนี่ยคู่นี้ขายเท่าทุนเลยนะครับซื้อมา700นะครับพอดีผมซื้อมา3เหรียญนะครับอันนี้ก็ซื้อติดมาเผื่อว่าใครยังไม่มีนะครับ เหรียญนี้300เหรียญนี้400นะครับใส่ตลับให้ทั้ง2เหรียญนะครับ แล้วก็สยามมิน อันนี้900นะครับ เมื่อก่อนพันกว่าบาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้เหรียญราคา drop ลงมาเยอะนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับติดต่อทางไลน์เท่านั้นเหรียญมีแค่นี้นะครับได้คนละชุดเท่านั้นนะครับ